เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมก็มาพูดคุยกับแฟนรายการเป็นประจำ วันนี้ก็จะต้องตอบสนองความต้องการแฟนรายการ ความจริงเรื่องนี้ในอดีตนี้ผมก็เคยคุยกับท่าน มาแล้วนะฮะ ก็คือเรื่องปลวก คือคุยแล้วก็ต้องคุยอีก เพราะว่าแฟนรายการหลายท่านบอกว่าแม้มันเจอปัญหาเยอะเหลือเกิน เรื่องปลวก นะ ไม่รู้จะปราบยังไงให้มันหมดมันสิ้นกันได้ นะครับ เอางี้ท่านผู้ฟังฟังเรื่องปลวก ไปเรื่อยๆ ท่านก็จะมีความเข้าอกเข้าใจในวิถีชีวิต เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตของปลวก นะ เราก็ไม่รู้วงจรชีวิตพอเราไม่รู้วงจรชีวิตเนี่ยเราก็จะ ไม่เข้าใจการปราบเขานะปลวกนั้น จัดว่าเป็นแมลงประเภทที่มีสังคมชนิดหนึ่งนะครับ รูปร่างหน้าตาดูแล้วก็คล้ายๆมด แต่ว่าปลวกเนี่ยกรามมันแข็งแรงมาก นะกรามกรามมันแข็งแรงนะ แล้วก็ลักษณะหนวด จะเป็นข้อแบบสร้อยลูกปัด ซึ่งแตกต่างจากมด นะซึ่งมีหนวดแบบ งอพับเป็นข้อศอก นะครับ แล้วก็ส่วนของ ระหว่างอกกับส่วนท้อง ของปลวกนั้น มันไม่คอดกิ่วเหมือนมดนี่อันนี้ก็เปรียบเทียบบางคนก็มักจะพูดปนๆกับมดปลวก มดนี่เอวคอด นะฮะแล้วก็หนวดเป็นลักษณะแบบ งอพับเป็นข้อศอก แต่ถ้าปลวก นะกรามแข็ง เอวไม่คอด แล้วก็ หนวดเป็นแบบสร้อยลูกปัด นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ปลวกนั้น ก็มี ลักษณะการวางไข่ เป็นฝัก เรียงเป็นแถว แล้วก็มีปากแบบกัดกิน นะครับเพราะฉะนั้นก็ ลักษณะความเป็นอยู่ของปลวก นะก็มีแบ่งออกเป็นวรรณะนะ เป็นพวกวรรณะปลวกงาน วรรณะปลวกทหาร วรรณะปลวก ขยาย และแพร่พันธุ์ นะครับ อ่าทวนอีกทีนะ วรรณะปลวกทหาร วรรณะปลวกงาน วรรณะปลวกขยายพันธุ์ และ ท้ายสุดก็คือปลวกนางพญา นะครับ ปลวกนางพญาอันนี้ บางที ที่พูดเรื่องนี้ก็เพื่อว่า บางคนอาจจะนั่งน้อยอกน้อยใจว่าโอ้ ชีวิตเรา นะคนนั้นเขาเป็นขุนน้ำขุนนางคนนั้นเขาเป็นนู่นเป็นนี่ก็อย่าไปคิดอะไรมาก นะปลวกมันก็ยังมีแบ่งวันชั้นวันนะ <laughs> ปลวกทหารก็ป้องกัน นะครับไว้คอยป้องกันปลวกงานก็ทำงานก้มหน้าก้มตา ไม่เคยบ่นว่าทำไมปลวกนางพญาถึงเล่นผสมพันธุ์กันอย่างเดียวเล่าอะไรเงี้ยนะมันก็แล้วแต่ว่าเกิดมาในวรรณะไหน ทีนี้ประเภทของปลวกนะครับ นะโดยทั่วไป นิสัยปลวก จะเป็นแมลงที่ชอบ อาศัยอยู่ในที่มืดนะครับชอบอาศัยอยู่ในที่มืดตลอดเวลา เกือบทั้งหมดเลย มันจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างก็ในช่วงที่เป็นแมลงเม่า ซึ่งไอ้แมลงเม่าที่เราบางคนก็จับมาคั่ว กินบางทีก็เห็นมันบินนะบินเสร็จก็สลัดปีกเดินตามก้นกันต่อยต่อยนั่นแหละครับ อันนั้นก็แมลงเม่าก็เป็นปลวกวรรณะขยายพันธุ์ นะครับซึ่งจะมีนิสัยตรงกันข้าม แมลงเม่า จะชอบ บินเข้าหาแสงสว่าง ในขณะที่ปลวกทั่วไปนั้น ก็จะอยู่ที่มืด ไอการที่แมลงเม่า มันชอบหาแสงสว่างนั้น บางทีก็มีคำพังเพยโบราณบอกแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเนี่ยก็ตายแง่แก่ นะครับ ปลวกอาจจะแบ่งออกตามลักษณะ นิสัยความเป็นอยู่ได้เป็นสองพวกใหญ่ๆนะครับ คืออะไรฮะ ก็คือ อ่า พวกหนึ่งนั้นก็คือปลวกอาศัยอยู่ในไม้ กับปลวก ที่อาศัยอยู่ในดิน ปลวกที่อาศัยอยู่ในไม้นั้น นะจะมีกิจกรรมต่างๆตลอดจนสังคมของมัน อยู่ในไม้แล้วก็ใช้ไม้เป็นที่อยู่อาศัย นะใช้ไม้ที่อาศัยนะเป็นอาหารไปด้วย นะครับบางครั้งท่านจะเห็นไม้เป็นแผ่นนะพอไปจับดูโอ้โหข้างในนี่ไม่มีเหลือแล้วปลวกกินหมด นะครับเพราะฉะนั้นปลวกอาศัยอยู่ในไม้จะมีกิจกรรมต่างๆของมันนั้นอาศัยอยู่ในไม้ตลอด นะครับแล้วก็ปลวกประเภทนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นอีกสองกลุ่ม คือปลวกไม้แห้ง นะครับซึ่งเป็นปลวกที่อาศัยและทำลายไม้ที่มีความชื้นน้อยมาก ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ปลวกไม้ชื้น อันนี้ก็จะอาศัยอยู่ในไม้ที่มีความชื้นสูง หรือไม้ที่ผุ นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ปลวกที่อาศัยในไม้นะ ก็แบ่งเป็นพวก สองกลุ่มที่ว่าไม้แห้งไม้ชื้น ส่วนปลวกที่อาศัยในดิน ก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นได้สามกลุ่ม คือปลวกใต้ดิน นะครับ คือปลวกใต้ดิน แล้วก็ พวกปลวกใต้ดินนั้น มันจะอาศัยอยู่ใต้ดินแล้วก็ในไม้ที่สัมผัสกับดิน มักจะกินไม้ที่วางอยู่บนดินหรือฝังอยู่ในใต้ดิน นะฮะบางกรณีปลวกชนิดนี้ก็จะสร้างทางเดิน ในดินแล้วก็ใช้ดินนั้นปิดคลุมไม้ที่มันใช้เป็นอาหาร แต่แล้วก็เป็นทางเดินที่จะโผล่ขึ้นเหนือดิน มันจะสร้างเป็นอุโมงค์ นะมีดินปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่าปลวกสร้างจอม นะฮะปลวกสร้างจอม สร้างรังที่เป็นจอมปลวกบนพื้นดินอาจจะสูงขึ้นไปเรื่อย ถึงสี่เมตร นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ปลวกที่เรามักจะพบเห็นอยู่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นปลวกไม้แห้งปลวก ไม้เปียกหรือจะเป็น ปลวก ในไม้แล้วก็ในดิน นะครับหรือจะเป็นจอมปลวกก็ เรียกว่าปลวกสร้างจอมจอมปลวก นี่นะนี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานโดย ทั่วไป นะครับ ทีนี้ พี่น้องครับ นอกจาก นั้นก็ยังมีปลวกที่ มีรัง อยู่บนต้นไม้ พวกนี้จะสร้างรังของมันอยู่บนต้นไม้ที่ยืนต้น และก็สร้างทางเดิน คลุมชิ้นส่วนของไม้หรือเศษพืชที่ตายแล้วบนพื้นดินหรือบนลำต้นของต้นไม้อื่น และก็ปลวก ใต้ดิน จะสร้างรังอยู่บนดินหรือใต้ดินและก็สร้างทางเดิน ดินเนี่ยนะฮะคลุมพืชอาหารที่มันกิน แล้วก็ปลวกกิน อินทรีย์วัตถุ อันนี้จะสร้างรัง บนใต้ดินหรือจะทำทางเดินแต่ว่าจะกินพวก อินทรีย์วัตถุก็บรรดาเศษซากทั้งหลาย นะครับ เพราะฉะนั้น ปลวกที่ สำรวจในประเทศไทย นะก็จะมีกันอยู่มากมายหลากหลายชนิดอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปที่เราคุยให้ฟังซะก่อนว่าปลวกมันมี พวกไหนอย่างไรบ้างมันไม่ได้ว่าเห็นเป็นปลวกมันก็จะเหมือนกันไปหมด ไม่ใช่ นะครับมันก็จะ แตกต่างกันไปตามสภาพความเป็นอยู่ เพราะฉะนั้น ลักษณะ ของปลวกแต่ละชนิด พี่น้องก็จะต้อง ศึกษา อย่างใกล้ชิดว่าเอ๊ะมัน มันเป็นปลวกชนิดไหนอย่างไร แต่ที่จริงนะไม่ว่าจะเป็นปลวกชนิดไหนอย่างไร ถ้าจะใช้สารป้องกันกำจัดปลวก นะฮะเราก็ใช้ฟิโปเนกห้าสิบ ราด นะมันก็ทำลายปลวก ถ้าหากว่าท่านหาซื้อที่ไหนไม่ได้ก็สั่งผ่าน แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะติดต่อกับท่านแล้วก็ส่งไปให้ถึงบ้านนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร